สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี ที Family นะครับ ปีนี้นะครับถือได้ว่าเป็นปีแห่งรถ อี วี เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีเข้ามาเปิดตัวและเปิดขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหลายรุ่นกันเลยทีเดียว และบอกได้เลยว่าปีหน้านะครับตลาดรถ อี วี ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับ จะมีเข้ามาทั้งเปิดตัวนะครับ เปิดขายแบบนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแบบประกอบในประเทศไทยแล้วขายนะครับผมและหนึ่งในนั้นก็คือรถไฟฟ้าซิตี้คาร์สุดเท่อย่างน้อง Boajun Yep นะครับ ดีไซน์จะเป็นยังไง ขุมพลังจะดีไหม ออปชั่นจัดเต็มหรือเปล่า และราคาเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ไปติดตามกันเลย ก่อนการรับชมนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆทางช่องเรานะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สำหรับ Boajun Yep เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ สาม ประตู ห้า ที่นั่ง ซึ่งรถรุ่นนี้เป็นการร่วมทุนสร้างกันระหว่าง แซก มอเตอร์ จี เอ็ม และ WULING นะครับผม มีขนาดตัวถังนะครับอยู่ที่ยาว สามจุดสามแปด กว้าง หนึ่งจุดหกแปด สูง หนึ่งจุดเจ็ดสอง ระยะฐานล้อยาว สองจุดหนึ่งหนึ่ง และระยะ ground clearance นะครับสูงจากพื้นดิน สิบห้า เซนติเมตร พูดให้นึกภาพง่ายก็คือมีความสั้นกว่า Suzuki Jimny นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียว ดีไซน์ภายนอกนะครับก็จะถูกออกแบบมาในทรงสี่เหลี่ยม ทรงแบบว่าเป็นกล่องๆนะครับผม ทรงของตัวรถก็จะคล้ายๆกับรถจี๊ปแบบย่อส่วนเท่ๆดีๆนี่เองนะครับ มองยังไงก็จะมีความคล้ายๆกับ Suzuki Jimny นะครับผมแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่านะครับค่อนข้างมาก ดีไซน์ด้านหน้าก็จะมาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีโลโก้ติดอยู่ตรงกลางฟินเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ และด้านหลังของฟินก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนั่นเอง รถรุ่นนี้มาพร้อมกับกันชนหน้าและชุดตกแต่งออกแนวออฟโรดดุๆเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ และยังมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าบันไดข้างเนี่ยน่าจะเน้นตกแต่งมากกว่าเน้นใช้งานนะครับ เพราะว่ารถไม่ได้สูงมากนั่นเองนะครับผม มาพร้อมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมทั้งมีกล้องด้วยนะครับ แสดงว่ารถรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอย่างแน่นอน ไฟท้ายมาในทรงสี่เหลี่ยมแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ มาพร้อมกับกันชนท้ายและชุดตกแต่งสุดเท่ดูดุดันขึ้นไปอีก ส่วนฝาท้ายเปิดปิดแบบแนวขวางนะครับ อารมณ์เหมือนตู้เย็นนั่นเองแล้วก็ยังมีฟินอยู่ตรงกลางสีดำนะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าฟินตรงนี้ยังสามารถเป็นออปชันที่จะ เป็นหน้าจอ แอล อี ดี แสดงผลนะครับ ซึ่งเราสามารถจะให้แสดงผลเป็นข้อความหรือว่าสัญลักษณ์ได้ดังใจที่เราต้องการเลยนะครับผม แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าออปชันนี้ต้องเพิ่มเงินประมาณ แปดพัน บาทนะครับที่จีน ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ รถรุ่นนี้มาพร้อมกับล้อขอบ สิบห้า ซึ่งดูสมส่วนและลงตัวกับขนาดของตัวรถมากเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้ความเท่ดุดันนะครับและลุยมากกว่านี้นะครับ สามารถไปเปลี่ยนเป็นล้อแล้วก็ยางแบบออฟโรดได้เลยนะครับผม แอดมองว่าน่าจะเข้ากับดีไซน์ของตัวรถนะครับ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ ทางด้านของหลังคาเนี่ยยังมาพร้อมกับ roof rack คู่อีกนะครับผม ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมไว้ว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมกันเลยทีเดียว ดูรวมๆแล้วถึงแม้ว่ารถรุ่นนี้จะมีขนาดเล็กตะมุตะมินะครับ แต่ว่าด้วยดีไซน์คอนเซปต์เนี่ยออกมาในแนวแบบว่าหล่อเท่ดุดันนะครับ ซึ่งใครที่ชอบรถในแนวนี้นะครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับผม อ๋อเกือบลืมไปนะครับ รถรุ่นนี้ยังมีทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับ มาพร้อมกับ frunk ด้านหน้าขนาดความจุ สามสิบห้า ลิตรนะครับ พร้อมทั้งยังมีฟังก์ชันที่เป็นตู้เย็นได้ด้วยสำหรับเพื่อนคนไหนที่เป็นสายปิกนิกหรือว่าแคมปิ้งที่ต้องการจะแช่เครื่องดื่มเย็นๆไว้ตลอดนะครับ บอกได้เลยว่าฟังก์ชันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ มาถึงดีไซน์ภายในกันบ้างนะครับ รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาในทรงแบบคลาสสิกเรโทรมีความผสมผสานกันระหว่างความสวยแบบเรียบๆออกแนวสไตล์มินิมอลหน่อยๆ โดยที่มาพร้อมกับพวงมาลัยวงใหญ่ๆทรงสามก้าน แต่ว่ายังไม่ทิ้งความล้ำสมัยนะครับ โดยที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบ double screen ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว หน้าจอเดียวแต่ สอง ฟังก์ชันการทำงานนะครับ สุดเท่เลยทีเดียวเห็นคันเล็กๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าออปชันไม่ได้มาแบบเบาๆนะครับผม โดยที่มาพร้อมกับกระจกประตูนะครับ เปิดปิดแบบออโต้ทั้งสองบานเลยนะครับ เบาะคู่หน้าสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้คนขับ หก ทิศทาง ส่วนข้างคนขับได้ สี่ ทิศทางนะครับ รถรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังสามารถพับเก็บแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ได้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้ที่เก็บสัมภาระกลับขึ้นมามากถึง เจ็ดร้อยสิบห้า ลิตรเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ของแต่ละคนนะครับว่าจะต้องการบรรทุกคนหรือว่าบรรทุกสัมภาระนะครับถือได้ว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้ทิ้งในเรื่องของความอเนกประสงค์ในการใช้งานเลยนะครับผม ส่วนเรื่องออปชันนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ขออนุญาตทวนอีกทีนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไฟท้ายไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่ กระจกประตูปรับขึ้นลงนะครับแบบออโต้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนรุ่นท็อปนะครับก็จะมีพวกระบบช่วยขับที่เกี่ยวกับ เอ ดัส ขึ้นมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning นะครับ Lane Keep Assist ระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเป็นต้นนะครับ มาต่อที่ในเรื่องของขุมพลังกันบ้างนะครับสำหรับน้อง Boajun Yep รถรุ่นนี้มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ เรื่องของพละกำลังก็จะอยู่ที่ หกสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดนะครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี นะครับขนาด ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ เคลมเป็นระยะทางวิ่งเนี่ยก็จะวิ่งได้อยู่ที่ สามร้อยสาม กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเพื่อให้นึกภาพออกนะครับรถรุ่นนี้มีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ใกล้เคียงกับ Nissan Leaf นะครับซึ่ง Nissan Leaf ตัวล่าสุดเนี่ยจะมีระยะทางวิ่งอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะครับระยะทางในการวิ่งไกลขนาดนี้ถือว่าอยู่ในช่วงของการใช้งานได้จริงนะครับผมก็ถือได้ว่าในเรื่องของระยะทางเนี่ยเป็นสเปคที่ใช้งานได้ทั่วๆไปหายห่วงนะครับมาที่ในเรื่องของการชาร์จไฟกันบ้างนะครับรถรุ่นนี้นะครับมีทีเด็ดตรงที่สามารถชาร์จไวแบบ ดี ซี ได้ด้วยนะครับผม โดยที่เคลมไว้นะครับชาร์จตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใน สามสิบห้า นาที ส่วนเรื่องของไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับชาร์จตั้งแต่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปดจุดห้า ชั่วโมงนะครับ แปด ชั่วโมงครึ่ง ก็ภาพรวมของความไวในการชาร์จเนี่ยก็เหมือนสเปครถไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับมาต่อที่ราคาบ้างนะครับแอดจะพาไปดูราคาที่ประเทศจีนนะครับโดยที่ประเทศจีนเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับแอดขออนุญาตเรียกว่ารุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นท็อปแล้วกันนะครับผมโดยที่ทั้งสองรุ่นเรื่องของขุมพลังและขนาดแบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับจะแตกต่างกันแค่เรื่องของชุดตกแต่งและระบบช่วยขับบางอย่างเท่านั้นเองโดยราคาที่ประเทศจีนรุ่นเริ่มต้นราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทส่วนรุ่นท็อปราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับส่วนราคาที่คาดการณ์ว่าจะทำตลาดที่ประเทศไทยในปีหน้านะครับแอดขออนุญาตอ้างอิงกับราคาของ Neta V นะครับซึ่งมีสเปคที่เหนือกว่าชัดเจนนะครับคาดว่ารถรุ่นนี้ไม่น่าจะราคาแพงกว่า Neta V นะครับโดยที่แอดคาดการณ์ว่ารุ่นเริ่มต้นราคาจะอยู่ราวๆ สี่แสนเก้าหมื่น บาทส่วนรุ่นท็อปก็จะอยู่ราวๆ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับสุดท้ายแล้วราคาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามอีกทีนึงนะครับหลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการภายในปีหน้านะครับสรุปนะครับรถรุ่นนี้เป็นรถที่น่ารักตะมุตะมินะครับแต่ว่ามีจุดขายตรงที่มีดีไซน์ที่หล่อเท่ดุดัน และมีหนำซ้ำยังมีขุมพลังเป็นแบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้รถรุ่นนี้มีสองอย่างอยู่ในรถคันเดียวนะครับทั้งในเรื่องของความนำเทรนที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีดีไซน์ที่สวยงามดุดันนั่นเองนะครับผมส่วนในด้านของขุมพลังก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นสเปคที่สามารถใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับผม แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบในรุ่นที่ใกล้ๆเคียงที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยอย่าง Neta V เนี่ยก็ อาจจะเป็นรองในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งขุมพลังแรงบิดเรื่องของ top speed นะครับรวมไปถึงระยะทางการวิ่งด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของรถ city car คันเล็กๆขับชิลๆหล่อๆเท่ๆนะครับขับไปจ่ายตลาดหรือว่าจะขับไปปิกนิกใกล้ๆนะครับบอกได้เลยว่าสเปคขนาดนี้เหลือๆนะครับคุ้มมากๆนะครับสำหรับราคาประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของดีไซน์ความสวยงามนะครับบอกได้ว่ารถนี้เป็นเอกลักษณ์มากนะครับใน segment นี้เรียกได้ว่าไม่มีคู่แข่งกันเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายนะครับเรื่องของชื่อเนี่ยแอดมองว่าค่อนข้างจะพูดยากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่นะครับแอดมองว่า ในอนาคตน่าจะมีการเปลี่ยนชื่ออย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ก็มารอติดตามกันอีกทีนึงนะครับว่าจะใช้ชื่อไทยว่าอะไรนะครับ และนี่คือทั้งหมดจาก GTfamilyxEV คลิปนี้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ฝากคอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นกันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ รถรุ่นนี้น่ารักไหมสวยหรือเปล่านะครับ มีใครรออยู่หรือไม่นะครับ ยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ แอดรออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลย และสุดท้ายนะครับหากเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกๆไลค์มีความหมายกับผมและทีมงานจริงๆนะครับ ขอบคุณมาล่วงหน้าณที่นี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ